เราจะพูดคุยกับพี่กิติชาญศิริสุขอาชาจากทางหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยแน่นอนประเด็นเรื่องของมติสบคที่ออกมากับเรื่องของ หุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวข้องนะครับท่องเที่ยวค้าปลีกต่างๆก็ต้องคุยแน่นอนแล้วก็อีกเรื่องนึงที่วันนี้จะชวนกับพี่กิติชาญคุยก็คือเรื่องของราคาน้ำมันที่มันขยับเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยมันจะไปได้อีกแค่ไหนแล้วหุ้นตัวไหนที่ได้ผลกระทบเราควรจะต้องจับตาตรงไหนยังไงบ้างนะครับพี่กิติชาญมาแล้วนะครับสวัสดีครับพี่กิติชาญ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ Set Index ก็ หลังจากสบคชุดใหญ่ประกาศผลการประชุมมีการผ่อนคลายมาตรการหลายๆอย่างออกมาอันนี้เป็นผลโดยตรงกับกับ Set Index วันนี้เลยไหมครับพี่กิติชาญหรือมีความกังวลเรื่องอื่นๆเข้ามายังคงกดดันอยู่ครับ
ครับ ก็มีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบนะครับนะเอ่อก็ต้องบอกว่าทางด้านสบคที่ผ่อนคลายมาตรการแล้วกันนะครับ
อืม ครับ
รวมถึงในเรื่องของ Test and Go นะครับซึ่งโดยตรงก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ อืม
ที่เราจะเริ่มกลับมาให้นักท่องเที่ยวกลับมาใช้ลักษณะการ Test and Go ได้ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ก็คือพูดง่ายๆเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับได้กลับมาบ้างนะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นผลโดยตรงนะทำให้หุ้นเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าพวก reopening นะครับ ทั้ง เอ โอ ที นะครับ มิ้นนะครับ เอช เอช อาร์ อะไรพวกนี้นะครับนะก็เห็นว่ามีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ
อ่า
รวมถึงค้าปลีกนะครับ ค้าปลีกบางตัวก็ฟื้นตัวกลับมาด้วยนะครับ เพราะว่า
แบบนี้เนี่ยมันจะไปได้แค่ไหน
นักท่องเที่ยวเข้ามาได้ก็จะมี spending กลับมานะครับนะอย่างเช่น
อืม
ซี อาร์ ซี อะไรพวกนี้นะครับนะหรือว่าอย่าง ซี พี โอ อะไรพวกนี้ด้วยก็กลับมาบ้างนะครับนะที่
ครับ
เป็นผู้ที่อาจจะได้ประโยชน์นะจากการที่สบคเนี่ยมีการผ่อนคลายมาตรการต่างกลับมานะครับแต่ว่าปัจจัยลบนะครับนะก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆนะครับคือคนก็ยังกังวลในเรื่องของตัวการที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย
อืม
เร็วกว่าคาดนะครับนะซึ่งทำให้
ครับ
กดดันให้บอนด์ยูพุ่งสูงขึ้นอันนี้ก็เป็นปัจจัยกดดันอยู่ต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลให้
อืม ครับ
เราเห็นกองทุนในประเทศนะครับขายมาตลอดตั้งแต่ต้นปีนะครับนักลงทุนต่างประเทศเองก็เริ่มกลับมานะครับสองสามวันก่อนหน้าก่อนที่เมื่อวานซื้อกลับนะเพราะช่วงนี้อาจจะยังมีความผันผวนอยู่นะครับที่ทำให้
อืม
ยังคงจะต้องจับตาดูโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยปัจจัยในประเทศที่เราเห็นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ย
อ่า
เรามองว่าเอ๊ะมันเริ่มเริ่มลงแล้วนะเหลือ หกพัน กว่าคนอะไรเงี้ยนะครับนะแต่ว่าล่าสุดขึ้นมา
ใช่ใช่
แปดพัน กว่าคนอีกแล้ว นะครับนะก็ยังกังวลว่าวันนี้ที่เราผ่อนคลายมาตรการแต่ว่าถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่เหลือที่เหลือของสัปดาห์แล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะต้องมีการพลิกกลับมามาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตลาดมันก็เลยยังมี
อืม อืม อืม
น้ำหนักทั้งสองทางคนจะซื้อก็ยังไม่กล้าซื้อเต็มที่นะครับเพราะปัจจัยยังไม่ได้
ครับ
indicator ไม่ได้ไปทางเดียวกันนะครับส่วนคนที่เห็นว่าเอ๊ะระยะสั้นเนี่ยขายทำอะไรมาก่อนดีกว่าเวลาขึ้นนะครับก็เลย
อืม
take profit ระยะสั้นไปก่อนก็ทำให้ดัชนีเองยังขึ้นไปไหนได้ไม่ไกลนะครับรวมถึงเรายังรอในเรื่องของผลประกอบการกลุ่มธนาคารพาณิชย์
อืม
นะครับ
อ่า
ที่น่าจะประกาศออกมานะครับในช่วงที่เหลือก็คือเย็นวันนี้กับพรุ่งนี้นะน่าจะประกาศออกมาหมดแล้ว
ครับ
นะครับนะก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่ต้องจับตาดูอยู่นะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่เปิดฤดูกาลของการประกาศงบแล้วกันนะครับนะถ้าแบงก์ประกาศออกมาดีนะครับ
อืม อ่า
ผลประกอบการของ real sector ที่เหลือก็น่าจะดีตามนะครับก็น่าจะช่วยหนุนดัชนีได้นะครับแต่ว่า
ครับ อืมอืม
อันนี้เราเห็นแล้วแบงก์สองอันที่ที่เป็นแบงก์ใหญ่นะครับที่ประกาศทั้งทิสโก้แล้วก็ ที ที บี นะทหารไทยธนชาติเนี่ยก็ออกมาดีดีกว่าตลาดคาดประมาณเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเชื่อว่าที่เหลือนะครับนะธนาคารที่เหลือน่าจะประกาศออกมาดีก็จะช่วยหนุนเซ็ตได้ดังนั้นช่วงนี้เซ็ตเองอาจจะ
ครับ อืม
sideway นะครับแถวๆเนี่ยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะครับนะอาจจะยังเป็นลักษณะรอดูสถานการณ์ไปก่อนนะครับ
ครับครับแสดงว่าประเด็นเรื่องของความคาดหวังเรื่องนะ Test and Go ที่กลับเข้ามาอาจจะยังไม่ไม่ได้ทำให้บรรยากาศคลี่คลายไปสักขนาดนั้นเพราะว่ายังมีปัจจัยกดดันหลายอย่างทั้งตัว ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ดีหรือว่าปัจจัยจากต่างประเทศก็ดีเพราะฉะนั้นในในสถานการณ์แบบนี้ หุ้นท่องเที่ยวหุ้นเปิดเมืองอะไรต่างๆอาจจะยังไม่ต้องใส่น้ำหนักไปเยอะมากใช่ไหมครับพี่กิติชาญ
ครับก็ช่วงนี้จริงๆผมคิดว่าในลักษณะของการ trading นะครับเป็นน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสุดก็คือพูดง่ายเลยว่ากลยุทธ์เนี่ยจะต้องเป็นลักษณะเล่นสั้นไปก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับนะ
อ่า
Test and Go นะครับกลับมาจริงหนึ่งกุมภาพันธ์แต่อย่าลืมนะครับว่า
ครับ อืม
โอเคบ้านเราต่อให้จำนวนผู้ติดเชื้อลดน้อยลงจริงเหลือ หกพัน ห้าพัน นะครับแต่ในต่างประเทศนะครับนะในยุโรปเอยในอเมริกายังสูงขึ้นอยู่นะครับถึงแม้จะมีรายงานข่าวว่าบางประเทศเนี่ยผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับอย่างอังกฤษเนี่ยบอกว่าผ่านจุดสูงสุดนะครับแต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยวันก่อนก็ยังขึ้นมาเป็น
อืม ครับ อืม
สี่แสนกว่ารายนะครับนะหลายประเทศเนี่ยพุ่งสูงขึ้นนะครับในยุโรปแล้วก็ในอเมริกาก็นู่นเลยวันก่อนไปดูต้นสัปดาห์ก็เป็นล้านเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังเห็นว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยถ้าบอกว่าทั่วโลกยังสูงอยู่แน่นอน
อืม ครับ
การที่จำนวนผู้ติดเชื้อในทั่วโลกยังสูงอยู่ประเทศเขาเองก็จะมีมาตรการต้องห้ามกักกันหรือไม่ให้นักท่องเที่ยวของเขาออกมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นต่อให้เราเปิด
อืม อื ม
Test and Go เนี่ยนักท่องเที่ยวที่น่าจะมาในประเทศไทยได้ก็อาจจะมีจำนวนจำกัด นะครับนะดังนั้นเองก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ที่ยังคงฉุดรั้งนะครับให้ทำให้
ครับ อืม
sector นี้ยังมีความเหวี่ยงไหวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่า
อืม
ลักษณะของการ ฟื้นตัวตรงนี้เนี่ยจะเป็นแค่ระยะสั้นๆก่อนนะครับจนกว่าจะมีความชัดเจนว่าทั่วโลกจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงนะครับในบ้านเราลดลงตามด้วยแล้วก็
อ่า ครับ
Test and Go เปิดมาเหมือนภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เมื่อปีก่อนนะครับนะแล้วทำให้ในแง่ของจำนวนท่องเที่ยวเนี่ยค่อยๆ
อืม อืม
ramp up ค่อยๆปรับขึ้นมาได้อันนั้นจะถึงจะถือลักษณะถือยาวได้เพราะช่วงนี้เองอาจจะเป็น
ครับ
ปัจจัยบวกสั้นๆก่อนแล้วก็ต้อง trading ไปก่อนสำหรับกลุ่มนี้นะครับ
อ่า ครับอ่ามีคุณบัญชาคุณกิตถาถามเข้ามาทั้ง ซี พี ออล และ เอ โอ ที ก็คืออันนี้ก็อยู่ในข่ายที่พี่กิติชาญบอกถูกไหมครับว่าว่ายังยังต้อง trading ระยะสั้นๆแล้วก็เฝ้าจับตาสถานการณ์ไปก่อนทั้งสองตัวไหมครับพี่กิติชาญครับ ทั้งเอโอ
ครับก็
ที และ ซีพี ออ ไหม
ครับจริงๆอาจจะแตกต่างกันนิดนึงที่ว่าเอ่อเอ โอที
อืม
เนี่ยตรงไปตรงมากับท่องเที่ยวเลยนะครับนะถ้าเรากลับมา
อ่า
Test and Go ได้นะท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ในในประเทศติดเชื้อน้อยลงเอง เอ โอ ที น่าจะขึ้นต่อได้นะครับส่วนซี
อืม
พี โอ เองอาจจะมีปัจจัยฉุดรั้งหน่อยก็คือเดี๋ยววันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะครับนะจะเริ่มมีการลงทะเบียนแล้วใช่ไหมครับนะในเรื่องของคนละครึ่งนะครับนะ
ครับ อ่าใช่
เฟสสี่นะครับนะแล้วก็เริ่มใช้ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนละครึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ถูกกับเซเว่นเท่าไหร่ นะครับนะเพราะว่าเป็นปัจจัยกดดัน
<chuckles>
ซี พี โอ มาตลอดเนื่องจากพอมีคนละครึ่งคนก็สามารถซื้อจากร้านค้าข้างนอกเซเว่นเพราะว่าเซเว่นไม่ได้เข้าร่วมรายการนี้นะครับดังนั้นเนี่ยยอดขายของเซเว่นเองก็มีการ
อ่า ครับ อืม
โดนดึงไปนะจากโครงการคนละครึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เซเว่นเองก็อาจจะ ซี พี โอ เองนะก็อาจจะโดนฉุดรั้งนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยราคาด้วย
อืม
valuation ตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะถูกเพียงแต่ว่าปัจจัยมันอาจจะแตกต่างกันไปในแง่ของตัว business model นะครับเพราะฉะนั้น เอ โอ ที ถ้านักท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เอ โอ ที จะไปต่อนะครับแต่ว่าถ้า ซี พีโอ
อืม
เนี่ยนะครับก็คงยังมีปัจจัยโดนฉุดรั้งนะครับจาก spending ในประเทศแล้วก็อย่างช็อปดีมีคืนเนี่ยคนก็คงไม่ได้ซื้อที่เซเว่นแล้วไปขอใบเสร็จ นะมาสะสมรวมกันได้ สามหมื่น เพราะว่า ticket size มันน้อยใช่ไหมฮะคนส่วนใหญ่ไปช้อปปิ้งหกสิบบาทแปดสิบบาทอะไรเงี้ย
<laughs> อืมอืมอืมใช่ใช่ อ่าอ่า
ก็ไม่นั่งขอบิลหรอกครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่ด้วยจากโครงการนี้ก็ต้องรอให้การบริโภคในประเทศฟื้นตัวขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็มองว่า
อ่า อืม ครับ
ดีทั้งคู่นะครับนะแต่ว่าปัจจัยก็ให้ดูคนละอย่างกันไปนะครับก็น่าช่วงนี้อาจจะถ้าดูตั้งท่องเที่ยวก็เล่น
อืมครับ
เอ โอ ที ไปก่อนนะครับนะแต่ว่าถ้าถ้า
ครับ ครับ
long term จริงๆก็ ซี พี โอ ได้ครับ
อ่า คุณพลอยรุ้งถามถึงตัวไทย เอ่อ ที ซี ซี ครับ ไทย Capital Corporation ครับ พี่กิติชาญ ที ซี ซีครับ
ครับ เออเราไม่ได้ cover นะครับตัวนี้
อ่าฮะ
นะครับนะ
โอเค
ครับก็ก็คงเป็นเทคนิคไปแล้วกันนะครับ
ไม่เป็นไร อ่าฮะ
ครับถ้าถ้าเป็นเทคนิคนะครับตอนนี้ก็คือเรามองว่าแนวต้านเขาอยู่ที่บาทยี่สิบนะครับแนวรับอยู่ที่บาทสิบสองนะครับนะแต่ว่าดูจากเทรนด์ดูจากกราฟอะไรต่างๆก็ดูแล้วยังเป็นขาลงอยู่นะครับนะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงก่อนนะครับแต่ตัว
ได้ครับ อืม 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 อืม
พื้นฐานเราไม่ได้ cover ตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ คุณพารุ้งถามเข้ามาอีกตัวหนึ่งไม่แน่ใจพี่กิติชัย cover ตัว เอ บี เอ็ม ครับ Asia Biomass ครับพี่ เอ บีเอ็ม
ก็ไม่ได้ทำเช่นเดียวกันครับตัวเล็กเราก็ไม่
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
โอเค โอเค
ครับ
มีคนถามเข้ามาถึง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้มีคนถามเข้ามาถึงตัว เนอร์ครับ เนอร์กับ เอส ที เอ เขาถามว่าธุรกิจของสองบริษัทนี้เหมือนหรือต่างกันยังไง ไม่ได้ถามตัวราคา แต่อยากรู้ว่าธุรกิจของเนอร์กับ
ครับ
เอส ที เอ ต่างกันยังไงครับพี่กิติชัย
ก็จริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้ cover ละเอียดแต่ว่าเท่าที่ตามดูก็คือว่ามันก็เป็นธุรกิจยางเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าอาจจะมีการใช้ความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับนะอย่างของ
อ่าฮะ ครับ อืม
เอ่อ เอส ที เอ เองอาจจะต้องบอกว่าเขาเป็นรายใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นคือในแง่ของตัวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเขาอาจจะมีในเรื่องของการไปขายที่มากกว่ายางแท่งยางสดยางดิบอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไปทำถุงมือยาง diversify
อืม อืม ครับ
ส่วนเนินเนี่ยผมไม่แน่ใจคือลักษณะจะเป็นต้นน้ำก็คือใช้ขายยางดิบยางแท่งอะไรเหมือนกับทางด้านของตัว
อืมอืม อื
เอส ที เอ แต่ว่าเรื่องของตัวการเอ่อ
ม
vertification ของเขาเนี่ยนะครับ vertical ลงไปทำพวกถุงมือยางไม่แน่ใจว่า เอ็น อี อาร์ นี่มีหรือยังนะครับนะแต่
อ่า
เอส ที เอ บริษัทลูกคือ เอส ซี จี ที นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นก็
ครับครับ
อาจจะบอกว่าเป็นลักษณะเป็นต้นน้ำนะครับเนินอาจจะเป็นต้นน้ำ เอสที
อืม
เอ มีทั้งต้นน้ำและปลายน้ำนะครับ
ครับครับผมมีเรื่องชวนพี่กิติชันคุยเรื่องเรื่องราคาน้ำมันหน่อยครับเพราะว่าเห็นราคาน้ำมันขยับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องมากๆเลยนะครับเราเราประเมินยังไงบ้างครับกับทิศทางราคาน้ำมันที่มันเดินหน้าอยู่ไปตอนนี้อย่างเฉพาะบ้านเราเนี่ยเดือนนี้ขึ้นไปห้ารอบแล้วราคาน้ำมันในตลาดโลกก็ขึ้นต่อเนื่องพี่กิติชันประเมินแนวโน้มราคาน้ำมันว่ามันจะไปต่อได้ไกลขนาดไหนบ้างครับ
ครับ ครับ ครับคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าราคาน้ำมันเนี่ยนับจากต้นปีเนี่ยนะครับนะก็ขึ้นมาประมาณน้ำมันดิบในตลาดโลกนะครับขึ้นมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ละนะครับนะถามว่าจะไปต่อไหมก็คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งนักวิเคราะห์ในต่างประเทศเองส่วนใหญ่ก็บอกว่าน้ำมันมีโอกาสขึ้นไปแตะเก้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลนะครับนะก็ก็มีก็มีโอกาสนะครับนะจากในเรื่องของตัว
อืม ครับ
supply นะครับที่ของกลุ่ม โอเปก ยังไม่ได้เพิ่ม supply มามากนักนะครับแล้วก็ตอนนี้เศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มฟื้นตัวกลับมาความต้องการใช้ก็เริ่มกลับมานะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆนิดนึงก็คือว่าในเรื่องของตัวราคาน้ำมันเองมีปัจจัยลบที่ตลาดยังไม่ได้พูดถึงนะคือช่วงนี้มองปัจจัยบวกเดียวก็คือทั้งในแง่ของ supply แล้วก็ในเรื่องของตัวปัญหาที่เราเห็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งคาซัคสถานลิเบียนะหรือกบฏต่างๆที่มีการถล่ม
อืม ใช่ใช่
ยู เอ อี นะครับนะก็ก็
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องของคลังคลังน้ำมันของเขานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไปมองเรื่อง
อืม
supply เป็นหลักนะครับนะแต่ว่าถ้ามองอีกด้านหนึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทั้งฝั่งของสหรัฐเองคุณไบเดนก็ออกมาพูดนะเมื่อวานนี้ว่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อดึงให้ราคาน้ำมันกลับตัวลดลงมาให้ได้นะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมอีกอันหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีหลายๆประเทศที่เป็นพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเขามีการทำสัญญานะครับในเรื่องการที่จะปล่อยสต็อกน้ำมันจากคลังยุทธศาสตร์ของเขาออกมาจำได้ไหมครับนะช่วงนี้เขาจะปล่อยจากคลังยุทธศาสตร์ในช่วงมกราถึงต้นกุมภานะครับนะซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะแต่ใช้เวลาในการกดดันราคาน้ำมันดิบได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวช่วยทำให้ราคาน้ำมันเองอาจจะไม่ได้ขึ้นไปแรงมากนักนะครับแล้วอย่าลืมว่าถ้าน้ำมันขึ้นแรงมากเงินเฟ้อก็จะวิ่งตามมาสุดท้ายแล้วเฟดจะต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยพอเฟดรีบขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับในค่าเงินเนี่ยดอลลาร์
อืม ครับอืม อืม อืม อืม
ยู เอส ดอลลาร์จะกลับมาแข็งค่า นะครับพอกลับมาแข็งค่าเนี่ยนะครับการลงทุนในการเก็งกำไรและกันในสกุลเงินสกุลน้ำในเรื่องของราคาน้ำมันตามสกุลเงิน
อืมอืม
ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็จะไม่คุ้มค่าคือพูดง่ายน้ำมันจะดีตอนดอลลาร์อ่อนเพราะมันจะดูถูกลงนะครับคือดอลลาร์มันมันด้อยค่าก็ไปซื้อน้ำมันแต่พอดอลลาร์แข็งน้ำมันก็จะดูแพงไปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพูดแบบนี้ผมคิดว่าเวลาที่ราคาน้ำมันขึ้นไปก็ใกล้ๆเก้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะมี
อืม อื ม ครับ อืมอืม อา
upside จำกัดละเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มพลังงานบ้านเราก็อาจจะต้องหาจังหวะแล้วถ้าใกล้ๆเก้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลอาจจะต้อง
อา
take profit ในระยะสั้นบ้างนะครับ
อาอาถ้างั้นลงไปในรายละเอียดสักนิดได้ไหมครับพี่กิติชันเวลามันข่าวราคาน้ำมันมาแล้วราคา หุ้นบางตัวอาจจะขยับขึ้นแต่ถ้ามันใกล้ๆเก้าสิบเหรียญอย่างที่พี่กิติชาญบอกเนี่ยควรจะต้อง take profit ออกมาบ้างแล้วถ้าราคาน้ำมันมันยังขยับไปต่อเนี่ยหุ้นพลังงานหุ้นน้ำมันตัวไหนที่มันจะได้ประโยชน์หรือเราควรจะต้องโฟกัสเป็นพิเศษบ้างครับพี่กิติชาญ
ครับ จริงๆคน เนี่ยนะครับนะต่อผลการดำเนินงานคือปตท.สผ.นะครับ
อืม
เพราะว่าสผ.เองเนี่ยนะครับโดยหลักการก็คือว่าปริมาณการขายปิโตรเลียมของเขาเนี่ยนะครับนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแก๊สธรรมชาตินะครับ
ครับ
ก็จะมีการลิงก์กับราคาน้ำมันแต่ว่าอาจจะมีการปรับเนี่ยนะครับช้ากว่าราคาน้ำมันนะครับนะสามเดือนหกเดือนว่ากันไปนะครับตามแหล่งก๊าซแต่ว่าอีก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเป็นตัวราคา spot ของน้ำมันกับทางด้านของตัว condensate คือพูดง่ายๆเลยว่าราคาน้ำมันขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาขายตามราคาที่ปุ๊บเพิ่มสูงขึ้นได้ทันที
อืม
นะครับ จะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์จากในเรื่องของ ปิโตรเลียมนะครับที่
ครับอืม
ครับนะดังนั้นเนี่ยเอ่อเราก็มองว่าสผ.เป็นอันดับหนึ่งนะครับส่วนอันดับสองลงมาก็จะเป็นพวกโรงกลั่นนะครับ
อืม อืม
คือโรงกลั่นเองเนี่ยนะครับนะจริงๆถ้าน้ำมันดิบขึ้นแล้วน้ำมันน้ำมันสำเร็จรูปไม่ได้ขึ้นตามเนี่ยอาจจะดึงค่าการกลั่นได้นะครับแต่ช่วงนี้นะครับ
อืม
ในราคาน้ำมันสำเร็จรูปก็ขึ้นตามราคาน้ำมันดิบนะค่าการกลั่นก็อยู่แถวหกเหรียญบวกลบนะครับก็ถือว่าค่าการกลั่นเนี่ยใช้ได้ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกแต่เวลาราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่โรงกลั่นได้อีกก็คือเรื่องของกำไรจากสต็อกน้ำมัน
อืม ครับ
นะครับ
อืม
คือพูดง่ายเลยว่าเคยเก็บเคยเก็บน้ำมันเนี่ยในแท้งเนี่ยนะครับปลายปีที่แล้วเจ็ดสิบเหรียญนะปีนี้ขึ้นมาแปดสิบห้าละอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
สิบห้าเหรียญเนี่ยนะครับเป็นส่วนที่เขาจะต้องมีการ mark to market เป็นกำไรสต็อกน้ำมันที่เขาได้มาด้วยนะครับซึ่งมันจะไม่ได้โชว์เป็นกำไรในงบนะครับแต่ว่าจะเป็น margin ที่ดีขึ้น
อืม
แต่เวลาขาลงก็จะต้อง
อืม
mark to market ก็คือเป็นผลขาดทุนจาก จากสต็อกน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาน้ำมันขึ้นเนี่ยมันจะดีกับโรงกลั่นในแง่ของงบกับ
ครับ อืม
สต็อกน้ำมันมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าสผ.อันดับหนึ่งแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกของตัวโรงกลั่นซึ่งเราก็ให้พวก เอส พีอาร์
อืม
ซี ไทยออยล์พวกนี้นะครับนั่นน่าจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์ตามไปด้วย นะครับ
ครับครับแต่แต่ตัวแม่แม่อย่างอย่างปตทราคาวันนี้ถึงแม้ว่าจะขยับขึ้นมาแต่ว่าราคาก็ขยับช้ามากแล้วช้ามานานแล้วด้วยพี่กิติชัยเป็นเพราะเขาใหญ่มากเขาถึงไม่ค่อยขยับหรือหรือเป็นเพราะอะไรครับ
ครับ ครับหนึ่งก็คืออาจจะหุ้นใหญ่ด้วยนะครับ Market Cap อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับสองก็คือว่าปตทเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีการ
อืม ครับ
diversify สูงก็คือกระจายความเสี่ยงสูงนะครับ
อื ม
เขามีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำนะครับปลายน้ำนะครับมีตั้งแต่ลง
อืม
ลงแยกแก๊สมาเลยคือพูดง่ายๆถ้าต้นน้ำเลยคือสผเลยคือเจาะสำรวจปิโตรเลียม
อืม
ส่ง
ครับ
มีการดำเนินธุรกิจท่อส่งแก๊สนะครับโรงแยกแก๊สนะครับโรงกลั่นนะครับแล้วจนไปถึงปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็ธุรกิจต่างๆที่เขามีในเครือนะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่
อืม
ราคาปตทเองเนี่ยอาจจะไม่ได้จริงๆราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยก็ได้ประโยชน์กับเขาแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่ากับโรงกลั่นกับทางด้านของสผคือได้ผ่านบริษัทลูก
ครับ อืม
แต่ตัวเขาเองกำไรก็ค่อนข้างจะมั่นคงมากกว่าแต่ว่าช่วงนี้ที่อาจจะตึงๆบ้างก็เพราะว่าที่เราเห็นนะครับข่าวว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะขอตึงราคานั้นราคานี้นะรวมถึงขอความร่วมมือกับปตทในการตึงราคา
อ่าอ่า
เอ็น จี วี ด้วย นะครับนะก็แน่นอนตัวนี้เวลามีการตรึงราคาหรือแทรกแซงเนี่ยนักลงทุนต่างประเทศหรือกองทุนรวมเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเพราะมันทำให้ในแง่ของกำไรไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงเพราะฉะนั้นปตทเองก็จะติดตรงนี้นิดนึงนะครับคือช่วยเหลือประชาชนก็จริงแต่ว่าสุดท้ายมันก็อาจจะไปลงในเรื่องของกำไรที่จะมีผลบ้างแต่ว่าปตทก็กระเทือนน้อยนะครับกำไรเขาปีปีหนึ่งก็ต้องเรียกว่าเป็นยามปกติเนี่ยก็ก็หลายหมื่นล้านนะครับนะเป็นแสนได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า
ครับ อืม อืม <chuckles> อืม ครับครับ อ่า
จริงๆคือปตทเป็นผู้ที่ดีนะแต่ว่าคือมันจะไม่เหวี่ยงไหวเยอะมากนะก็ต้องสำหรับคนใจเย็นๆสวนิดนึงนะครับ
อืม นิ่งๆอดทนนิดนึง
นะใช่ครับใช่ครับ
<chuckles> ไม่เหมาะกับคนขาซิ่งเท่าไหร่พี่กิติชัยผมชวนคุยสุดท้ายจริงวันนี้เห็นต่างชาติขายสุทธิอีกแล้ววันนี้ขายสุทธิออกมา
ครับ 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 ครับ
สองพันห้าร้อย กว่าล้านบาทฟันฟลอช่วงนี้ดูดูดูแกว่งไปแกว่งมาพอสมควรมันมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะจากทางฝั่งสหรัฐอเมริกาด้วยใช่ไหมครับพี่กิติชัย
ครับ ครับใช่ครับก็อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
ต้องบอกว่า ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วล่ะครับว่าดอกเบี้ยขาขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็ถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยค่าเงินดอลลาร์จริงๆควรจะต้องกลับมาแข็งค่านะครับนะแต่ถ้าเราสังเกตดีๆคือตอนนี้บ้านเราเนี่ยเงินบาทกลับมาแข็งด้วยนะครับนะก็ค่อนข้างจะสวนทางนิดนึงนะครับนะ
อืม อืม ใช่ใช่ อืม
คือจริงๆถ้าดูจากเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับของสหรัฐอเมริกาถ้าเทียบกับสกุลเงินอื่นนะครับนะปรากฏว่าดอลลาร์เนี่ยแข็งนะครับแต่ปรากฏว่าเงินบาทเนี่ยแข็งตามไปด้วยจริงๆเงินบาทควรจะต้องอ่อนค่านะครับนะแต่ว่ากลายเป็นเงินบาทเนี่ยแข็งแข็งค่าขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เราเห็นนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยนะครับในระยะสั้นๆเนี่ยมีทั้งสลับซื้อสลับขายเนี่ยมันยังไม่มีความชัดเจนเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าในแง่ของตัวค่าเงินบาทเราเนี่ยมันไม่ใช่จะลิงก์กับตลาดหุ้นอย่างเดียวมันลิงก์กับตลาดตราสารหนี้ด้วย
อืม ครับ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาดูต้องดูสองตลาดปนกันแล้วก็ดูในแง่ภาพเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวถ้าเศรษฐกิจฟื้นตัวดีนะครับฟันโฟไหลเข้ามาลงทุนต่างๆเงินบาทจะแข็งค่านักท่องเที่ยวกลับเข้ามาในบ้านเราเยอะ
อืม อืม
เงินบาทจะแข็งค่า
อืม
ซึ่งเงินบาทแข็งค่าก็จะดีนักลงทุนต่างประเทศเขาก็จะมีฟันโฟไหลเข้าเพราะช่วงนี้ผมคิดว่าฟันโฟเองเนี่ยยังไม่ถึงขนาดว่าจะไหลออกเลยทีเดียวนะครับนะก็จะมีการขายทำกำไรสลับกันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าดูจาก
ครับ อื ม อืมอืม อืม
year to date ต้นปีถึงปัจจุบันยังซื้อสุทธิอยู่เพราะฉะนั้นยังไม่ได้น่าห่วงนะสำหรับฟันโฟของต่างประเทศนับจากต้นปียังซื้ออยู่หมื่นกับห้าร้อยล้าน
อืม ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นคือยังยังเชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจเราฟื้นตัวดีจริงนะฟันโฟน่าจะยังไหลเข้าต่อได้นะครับ
อืมครับครับ อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับพี่กิติชาญ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กิติชาญศิริสุขอาชาจากหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับก็ให้ภาพทั้งเรื่องของภาพวันนี้นะครับแล้วก็แนวโน้มต่างๆรวมถึงสถานการณ์เวลาราคาน้ำมันที่ขยับปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็สผนะครับแล้วก็โรงกลั่นพวก เอส พี อาร์ ซี ก็จะได้ประโยชน์ตามมาแต่พี่กิติชาญก็เตือนนะครับว่าเวลาที่ราคาน้ำมันขยับไปถึงสักประมาณเก้าสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนี่ยอาจจะมี upside ที่ค่อนข้างจำกัดมากอาจจะต้อง take profit ส่วนที่ที่มีอยู่ถ้าหากว่าถืออยู่ออกมาด้วยนะครับ